Bir.
No corona.
Doktor, doktor.
Doctor นะ
No corona, no.
Oh, nice, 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 nice.
สุดยอด Balat โอทาวทุกคน
Sweet, sweet, sweet.
นี่คือลูกชายลุงนั่นแหละ
เออมาเรียนมาดูพ่อก่อนว่าพ่อทำไง
พอได้แข่ง ลุงเต็มเลยดูเลย ใส่น้ำส้มให้ด้วย
Man.
อืม อืม
Şimdi bir tane de bundan mı? O karışık mix.
For me only this one.
Ha, bir tane bundan.
Yes.
İki tane alacaksın bundan. Bak bak bak. Good kalite, good good.
Yeah.
Bir.
เขาบอกว่าทับทิมเนี่ยจะช่วยให้ผู้ชายนะครับ เขาเรียกอะไรอะ <laughs> ต่อมลูกหมากโอกาสเกิดได้น้อยนะลดโอกาสเกิดต่อมลูกหมากโต
İki tane aldım ha.
ว้าวโอ้
Good good kalite good.
โอ้
For two.
Merhaba.
Oh no, one
Portakal suyu ne kadar?
Ne?
Portakal suyu ne kadar?
25.
น้องเอาด้วยเหรอ
Büyük bardak.
Oh, two, right? Okay, that's fine.
5 liraya da var. 5 liraya da var. Bu büyük bardak.
ใช่ใช่
He bak al. Gel. 5 lira orada.
Sağ olun abi.
Hey.
พี่ก็ว่า เออมันก็ทำไมแพงเออ
Buyurun.
Kime burada mı?
Yeah. โอ้
Baba bir tane bardağın alkol var.
สดๆเลยแบบเพียวๆน้ำทับทิม35ลีลาบำรุงสุขภาพหน่อยสิ
ลีลาจ้า
อืม
Yes.
อืม อีกทีอีกที
One.
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขอเข้มข้น
นี่ดู มันมีนี่ด้วยอ่ะ
10%.
มันมีเปลือกเขาเรียกอะไรไม่ใช่เนื้อมันมีเนื้อของทับทิมอยู่ด้วย สุดยอด ต้องมาลองนะฮะตุรกี
Dobra kalite.
นี่มาแล้วพี่จ๋าน้ำทับทิมแท้ๆจากตุรกี
İyi. Corona.
ลูกเต่งๆโอ้โอ้โอ้
No corona, no. No corona.
no corona no corona
No corona.
yeah safe safe no corona
No corona.
ไม่ต้องกลัวไวรัสนะครับแหม
เพราะว่าเป็นอยู่
Doktor,
เป็นยา
แล้ว
doktor.
คนตุรกีนี่เขากินน้ำทับทิมครับไม่ต้องกลัวโคโรนานะครับ
Doktor, doktor.
ไม่มีใครใส่หน้ากากสักคนนะครับ
เขาบอกว่าสดชื่นสดชื่น
สดชื่น